กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับมื้อนี้มีรถ L4708DT นะครับผมพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 355,000 บาทครับพร้อมส่งครับพี่น้อง ราคานี่ตามสภาพครับพี่น้อง ยางดี4เซนครับผม โรตารี่เป็นโรตารี่รุ่นใหม่ครับเป็น RX 183F ครับ ผานเป็นผานเหลืองครับผมเป็น CCT ครับผม สำหรับชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่ 3,147 ชั่วโมงครับ ส่วนระบบเครื่องยนต์เนาะครับ เบิ่งไอเครื่องยนต์ เครื่องยนต์บ่มีไอนะครับพี่น้อง เครื่องยนต์ไม่มีไอครับ น้ำบ่ดัน สนใจก็ดูรถได้ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญนะครับพี่น้องหรือว่าติดต่อทางจานหมดมาก็ได้ครับผม เบอร์โทรก็อยู่ เดี๋ยวสิขึ้นไว้ในคลิปนะครับผม เบอร์โทรก็0808948986ครับพี่น้อง สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับบ่ว่าจะเป็น ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรถครับผม หรือว่าจะเป็นด้านราคาสินค้า ครับผมว่าจะเป็นดาวหรือผ่อนก็ติดต่อเข้ามาได้ครับกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับผม พร้อมมีทีมงานบริการครับบ่ว่าจะเป็นเซลเปิ้ลเซลแมวครับ ยินดีให้บริการครับทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม